เทคนิคนะครับการหากลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นเป็นคำคม นะครับ เราก็ไปดูเลยครับในเรื่องของคำคมนะครับ search ครับคำคม เห็นไหมมันก็จะมีกลุ่มคำคมอยู่ซึ่งเราจำเป็นจะต้อง ไปกดเข้ากลุ่มไว้ก่อนกลุ่มที่มีคนดูเยอะๆคนดูเยอะๆคือเราก็เข้าไปดูก่อนนะครับว่ากลุ่มเขา มีอะไรอยู่ข้างในบ้าง มี engagement ไหมถ้าแชร์แล้วไม่มีคอมเมนต์ อย่างเงี้ยมี3คอมเมนต์2คอมเมนต์อย่างเงี้ยไม่ต้องเข้าเสียเวลานะ ก็ลองไงล่ะนี่ เข้าไปก็เสียเวลาเปล่า นะครับไปดูกลุ่มที่พี่แผนเข้าไปแล้วบ้างนะฮะ คำคมกระแทกใจนะเข้ามาดูอย่างน้อยๆมันมีคอมเมนต์อย่างเงี้ย18 22 108อะไรโดนๆอย่างเงี้ย ใส่ลงมาเสร็จปุ๊บถ้าเป็นกลุ่ม ถ่ายวิดีโอก็เข้ากลุ่ม หางานตัดต่อ นะครับส่วนวิธีการแชร์นะครับก็ใช้วิธีปกตินะครับไม่ได้มีอะไรเยอะ ใช้ให้เขา PR เข้ามาเสร็จปุ๊บ อันนี้เป็นเรื่องของการถ่ายทำการถ่ายทำเนี่ยจะแชร์ยากละ แล้วกดแชร์นะครับอย่างแรก กดแชร์ลงสตอรี่กันครับ แต่ถ้าระบบมันแชร์อยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องไปแชร์ซ้ำนะฮะ
ผ่านพระรามสองก็ตั้งแต่ยังนอนเปล
กด search นะครับเมื่อกี้เรื่องของการถ่ายใช่ไหม ไม่มี YOUTUBE YouTube ถ้า YouTube ไม่มี ไปดูกลุ่มแชร์ครับ เนี่ย เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเมื่อกี้คาเฟ่ใช่ไหม คาเฟ่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวได้นะครับ ต้องดู ใส่แท็กลงไปดึงคน เที่ยว ถ่ายรูป ทะเล ชลบุรี อย่างไรให้ได้ภาพเฟี้ยวๆ Copy ครับ โพสต์ อันนี้คือกลุ่มของเราเองนะฮะนี่แชร์ได้2กลุ่มบนนะ3แล้ว มันจะแนะนำกลุ่มที่เราอะครับเคย เข้าไปบ่อยๆหรือล่าสุด เพราะว่ากลุ่มของพี่แผนจะมีเยอะกลุ่มเที่ยวนะ แต่มันไม่ขึ้นให้เพราะว่าด้วยความที่เราไม่ค่อยได้เข้าไป วิธีการทำคือที่พี่แผนบอกว่าให้ list กลุ่มออกมาก่อนนะครับล่วงหน้า1วันว่าเราจะโพสต์ที่ไหนบ้างแล้ว เวลาเราแชร์ครับเราก็ต้องเข้าไปในกลุ่มนั้นแล้วก็ เมื่อกี้นะครับ สมมุติว่าตอนนี้เรา copy link มาแล้วเราก็ copy link แปะลงมานะครับอย่างที่2นะครับสมมติแปะรูป อันนี้รูป3นะครับสมมุติว่ามีลิงก์มาด้วยสมมติอันนี้เป็นลิงก์ แปะลิงก์ description แล้วก็ลิงก์แล้วเรา copy อีกรอบหนึ่ง map คลิกดู ที่ คลิก คลิกคลิกแล้วกันใช้คำว่าคลิกเนี่ย copy ไปเลยคำประมาณเนี้ย หาแป๊บ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปที่เรา ใช้เป็นหน้าปกอะครับ อันนี้คือวิธีการ โพสต์นะครับลงกลุ่มเพื่อไม่ให้ถูกบล็อกถูกแบนเพราะอย่างน้อยๆมันก็มีเรื่องที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเกี่ยวกับสิ่งที่ เขาทำ สมมติเป็นลิงก์อย่างไรบางคนอาจจะไม่รู้จัก อันนี้คือลิงก์ อย่างแรกนะครับ วาง description เมื่อกี้ก่อน นะครับ2พิมพ์เพิ่มเติมขีดจุดจุดจุดปุ๊บ คลิก ปั๊บ3 add รูป สมมติอันนี้เป็นรูปหน้าปก ที่ดึงดูดคนไปดูครับแบบที่คุยกันเมื่อวานเนาะ แล้วเราก็ copy ตัวนี้เก็บไว้ อย่างสุดท้ายนะครับพิมพ์ในส่วนของ hashtag นะครับที่ เราเคยเก็บไว้นะครับ อันนี้ hashtag นักทำโปรโมท และ อย่างเลิศนะ เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ไว้ก่อน โอเค อ่ะ ครบ เราก็ copy ตัวนี้ครับ ไปโพสต์ยังกลุ่มอื่นๆ ที่เราเป็นสมาชิกอยู่ โอเค จบครับ เสร็จสิ้น